เขาอยู่สูงกว่าเมฆเลยหนุ่ม เนาะ มาบ่
ฮะ
เขาอยู่สูงกว่าเมฆเลย
แม่น ผมนึกว่าเมฆมันจับต้องได้มันบ่แม่นเดะ
หึ
ตอนแรกเป็นเด็กน้อย
จับต้องได้กะ
บ่ได้
ไอ้โมกุลต้องเป็นเจ้าต้องเป็นโมกุลก่อน
แม่นบ่
จะเป็นซุปเปอร์ไซยา
ย่าง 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 ขี่ อั่น ฮอดก้อนเมฆ <laughs> มีได้เลย ขี่ฮอดก้อนเมฆก็มีบ่ เราขี่นี่เราหล่นเดะนี่ ปะ ร้อนแล้วลงพี้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองนาที ไป ชมวิวสวยๆงามๆของเมืองแม่ฮ่องสอน อืม หืม ไปเลย
จะมีอะ
บอก ไป โอ้หนุ่ม เรือนจำตัวนั้นหนุ่ม เรือนจำตัวนั้น ไฟมันเอียง โอ้เรือนจำเชียงราย
แม่ฮ่องสอน
<coughs> โอ้ แม่ฮ่องสอน <laughs> โอ้
เรือนจำตัวนั้น
เออเรือนจำนึกว่าแต่ไฟเอียง โอ้กำแพงแบบสูง
ตอนแรกนึกว่าโรงงาน
อืม เรือนจำ
เคยเข้าไปบ่
เจ้าเข้าไปที่ละเจ้า
โอ้ มันคือปานกำแพงยาวเลยตัวนี้แหม
อืม ก็ว่าไฟอิหยังมันคือตีไฟอ้อมคักเนี่ย เมื่อคืนนี้
กำแพงยาวเลย
เออ
พวกเขากำลังหนุนอยู่พื้นอยู่แม่นบ่
นะ
พูนพูนพู้น
แม่นเหรอ
แม่นแม่น
กำลังร่วมนี่แหละ
เออรวมรวมนะ
อืม
ตึกพู้นแหมใหญ่ใหญ่พู้นแหม
อืม รวมแถวน่ะเขารวมธงชาติ
อยู่หั้นตลอดเลยติ
อืม
โอ้น่าสิเบื่อเนาะ
<laughs>
ขนาดเราอยู่นี่เรายังเบื่อ
นะ นึกประธาน
โคตรเย็นอ่ะหลวงพี่ หลวงพี่
นะ หืม
บายนี่
หืม
บายบายเสานี่ หลวงพี่
หืม
บายบายเสานี่
เย็นป่ะ
โคตรเย็นอ่ะ
เออ ไป